ทุกอย่างเริ่มต้นขึ้นตั้งแต่วันนั้น
ตั้งแต่วันนี้นายเป็นผู้ดูแลของฉัน
ฝากตัวด้วยนะ ชื่อจอห์นใช่ไหม
โจเซ่ยะ
โจเซฟ ให้ผมทำงานที่บ้านหลังนี้น่ะเหรอครับ
งานของเธอคือทำตามที่คุมิโกะสั่งมาซะ
ตั้งใจทำงานล่ะ ไปรวบรวมใบโคลเวอร์สี่แฉกมาซะ
เธอทั้งเอาแต่ใจ
ถ้าแอบมองโดนแน่
ทำตัวเข้มแข็ง
คนนอกน่ะใส่หัวไปซะ
เจ้าอารมณ์ น่าหงุดหงิดชะมัดเยนั่น แต่ว่า
พาฉันไปที พาฉันไปทะเลซะ
เยนั่นตัวคนเดียวละสินะ
ดีจังนะนายนะ ได้ไปที่ที่อยากไป ข้างนอกมีแต่พวกสัตว์น่ากลัว ทำให้ความปรารถนาเป็นจริงอะไรนั่นงมงายชะมัด
ความปรารถนาเหรอ อยากมาพิสูจน์ด้วยตาตัวเองไม่ใช่เหรอ
แค่เป็นผู้ดูแลแท้ๆจุนจ้ามจริง
หน้าร้อนตอนอายุยี่สิบสองนะมันมีแค่รอบเดียวเท่านั้นนะ
เขาน่ะพยายามเพื่อความฝันมาตลอดเลยนะคะ
ความฝันก็คือความฝัน ส่วนความจริงก็คือความจริง
ฉันไม่อยากยื่นมือออกไปคว้าอะไรมาอีกแล้ว
ถ้าชอบก็อย่ายอมแพ้สิ
ทำไมนายต้องพูดแบบนั้นใส่ฉันด้วยล่ะ ค่าจ้าง ฉันจ่ายให้นายไม่ได้แล้วล่ะ ผู้ดูแล นี่งานสุดท้ายแล้ว ฉันน่ะเอื้อมไปไม่ถึงหรอก ไม่ได้ตั้งแต่แรกแล้ว
เธอเกิดมาแบบนั้นแหละ
ทำไมถึงต้องทำหน้าเศร้าแบบนั้นด้วยล่ะ
อย่างแกจะไปเข้าใจอะไร
นี่อาจจะเป็นเพียงโอกาสแรกและโอกาสเดียวของฉันก็ได้
ซึเนโอะซังเป็นอิสระทีนะคะ ขอร้องนะ ช่วยฉันด้วยเถอะค่ะ
ไม่ใช่เพื่อนโจเซผมอยากเป็นผู้ดูแลเองต่างหาก ซุ่มซ่ามจริงนะ
ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้น
ไม่ว่าจะเป็นความฝันที่อยากจะทำให้สมปรารถนา
จะยอมแพ้ไม่ได้เด็ดขาด
ไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่โหยหา
ทั้งหมด
ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกที่มีให้เธอ ทั้งความเจ็บปวดทั้งน้ำตาทุกๆอย่าง
ทั้งหมด ฉันมีความสุขแล้วล่ะ ขอบคุณนะ